สวัสดีค่ะ นักแสดงรุ่นใหญ่เพื่อนรักโฉมฉายเล่าความรู้สึกเจอกันครั้งแรกวัย สิบห้า ปี จากเรื่องราวการจากไปของโฉมฉายฉัตรวิไลท่ามกลางคนบันเทิงและแฟนคลับ มาร่วมอาลัยจำนวนมากล่าสุดทางด้านดวงดาวจารุจินดา ได้โพสต์อินสตาแกรมส่วนตัว เผยภาพโฉมฉายพร้อมข้อความอาลัยบอกว่า เราสองคนพบกันครั้งแรกที่ช่องสี่บางขุนพรหมตอนอายุ สิบห้า ปี เนื่องจากต้องเล่นละครด้วยกันจำได้ว่าความรู้สึกแรกเจอ คือทำไมผู้หญิงคนนี้สวยจังขาวผ่องหุ่นดี มาก เราเล่นละครด้วยกันหลายเรื่องและกลายมาเป็นเพื่อนรักกินนอนแบ่งเสื้อผ้ากันใส่ จนเราทั้งคู่เติบโตมีครอบครัว จึงได้ห่างกันไป ด้วยภาระหน้าที่ของแต่ละคนที่แตกต่างกันไป ความรักความทรงจำดีๆที่เรามีร่วมกันไม่เคยจางหายเลย ขอให้พระเจ้าโปรดนำเพื่อนรักของฉันไปสู่ภพภูมิที่ดี วันหนึ่งเราสองคนได้เจอกันด้วยรักและอาลัย แฮชแท็ก เด็กหญิงมียาหลัน สาวคุณย่าดาว ขอแสดงความเสียใจด้วยค่ะ ขอบคุณที่นี่ ดอท คอม ค่ะ